สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับเรื่องราวความเคลื่อนไหวในวงการศิลปะและบันเทิงกันอีกครั้งนะคะ เริ่มต้นที่ข่าวการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของกล่องรับสัญญาณดาวเทียม 1SKY โดยบริษัท GMM Grammy ที่สร้างปรากฏการณ์ทางเลือกใหม่ในการรับชมโทรทัศน์ ภายใต้แนวคิด All in one sky พร้อมตอบรับทุกความต้องการเพื่อให้กลายเป็นกล่องความบันเทิงสามัญประจำบ้านของทุกครัวเรือนค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ One Sky ด้วยนะครับ ก็ขอให้อยู่คู่ทีวีเมืองไทยตลอดไปครับผม ส่วนตัวนะครับผมชอบดูหนังนะครับ หนังฮอลลีวูดแล้วก็กีฬานะครับ แล้วก็จะเป็นพวกสารคดีนะครับ พวก สัตว์โลกอะไรเงี้ยผมชอบดู
ก็วันนี้นะครับอยู่ในงานของ One Sky นะครับทีวีดาวเทียมที่เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของประเทศไทยนะครับ เพราะว่า 1 กล่องนี่สามารถดูได้โอ้โหไม่รู้กี่ร้อยช่องเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับคนดู ส่วนตัวผมเป็นคนชอบดูหนัง ก็ส่วนมากก็ดูพวกแบบเกี่ยวกับ Movie Channel ทั้งหลายอะไรเงี้ยแบบไม่ว่าจะเป็นช่อง Warner ช่องอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับ ก็มีหลายแบบครับ
เรื่อง One Sky นี่เป็นความฝันของเราที่เรารอคอยมา 14-15 ปี นะฮะ ซึ่งเป็นวันที่เราคิดว่าภาครัฐให้ปลดปล่อยให้เรามีอิสระในการที่จะผลิตรายการ โดยผ่านระบบดาวเทียม One Sky เกิดขึ้นมาจากความร่วมมือของคนที่ ผู้ที่ผลิตคอนเทนต์ทั้งหมด นะฮะจะเป็นตัวเราเองจะเป็นเพื่อนฝูงจะเป็นใครต่อใครเราอยากให้ทุกคนมาร่วมอยู่กับเรา นะฮะอย่างเสมอภาคอย่างเสรีและเป็นธรรมคือคอนเทนต์ของเราเนี่ย เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ exclusive นะฮะเราสามารถแบ่งปัน นะฮะไปให้ทุกฝ่ายได้ นะฮะใครที่ต้องการคอนเทนต์ ทางด้านเพย์ทีวีแล้วเรามา แบ่งปันกันผมว่ามันน่าจะ เป็นการแข่งขันที่อยู่ในวิถีที่เราไม่เสียเปรียบ คนที่ขายคอนเทนต์ให้เรา
ต่อกันที่ข่าวคราวของโครงการดีๆ เมื่อสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับบริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด จัดโครงการพัฒนาบทละครโทรทัศน์ไทย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสรรค์บทละครคุณภาพ สามารถนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของไทยไปยังผู้ชมอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยได้เปิดโอกาสให้นักเขียนบทละครโทรทัศน์หน้าใหม่ ร่วมกันส่งผลงานเข้ามา ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดค่ะ
รู้สึกว่า เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับที่จะช่วยส่งเสริมให้เรามีคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาทำงานในวงการแล้วก็จะส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มวยไทยอาหารไทยเป็นต้นนะครับ
คุณนี้คุณหมอเขียนเรื่องอะไรอยู่บ้างครับอัปเดตนิดนึง
ตอนนี้ถ้าอยู่ในนิตยสารเนี่ยจะมี3ที่คือมายาเงาในสกุลไทยครับมีบุรัมปลำปลาในพลอยแกมเพชรยิ่งฟ้าลออินในหญิงไทยแล้วก็กำลังทำเรื่องนี้ครับดารากาชิงดวงให้ทางโครงการนี้ครับ
แล้วที่
อยากให้ สอดแทรกเรื่องของไทยๆคือภูมิรู้หรือภูมิปัญญาแบบไทยเข้าไปในการผูกเรื่องแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า มันต้องโบราณหรือโอ้ไทยจ๋ามากอยากให้มันเป็นร่วมสมัยมากกว่าคือให้คนรู้สึกว่ารับได้ไม่เชยไม่โบราณอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แรงบันดาลใจจริงๆแล้วเนี่ยคือ ด้วยความที่หนูเคยไปรำต่างประเทศของแบบเหมือนสถานทูตอะไรเงี้ยค่ะกระทรวงต่างประเทศก็เลยรู้สึกว่าอยากเขียนอะไรที่มันใกล้ตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องในความเป็นไทยอะนะคะมันใกล้ตัวเรามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของตุ้ยที่ตุ้ยเขียนเนี่ยก็จะแบบมันจะมีชีวิตวิถีชีวิตปกติของคนที่เราเห็นกันทุกวันทุกวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
โครงการดีๆที่มุ่งสร้างสรรค์และพัฒนาบุคลากรในวงการแบบนี้ควรค่าแก่การสนับสนุนนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตวงการศิลปะและบันเทิงกันได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ